อ่ากลับมาพบกันเบรกสามนะครับ
เบรกสุดท้าย
อืม
ยังไม่จบติดตามกันต่อเลยนี่เพิ่งเริ่มต้นกับตำนานองค์พ่อจตุคาม
อืม
ครับ
เมื่อกี้เราค้างว่าองค์พ่อจตุคามเนี่ยเป็นลูกของแม่พญาจันทรากับพระสุริยะอ่า
พระนางจัน อา
อ่า
ทีนี้เมื่อท่านโตมาเนี่ยท่านก็มีชื่อว่าเจ้าชายเอ่อเจ้าชายอะไรนะรามเทพทีนี้เนี่ยคำว่าจตุคามเนี่ยมาต่อหลังได้เนี่ย
รามเทพ อืม
ก็ตอนเมื่อมีศาสตร์วิชาหนึ่งเข้ามา
ค่ะ
เรียกว่าจตุคามศาสตร์
อืม
เราเนี่ยสงสัยมากเลยตอนเราไปหาข้อมูลเนี่ย
จตุคามศาสตร์คืออะไรอืม
เฮ้จตุคามศาสตร์คืออะไรจตุเนี่ยแปลว่าสี่ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
คามคามถ้าแปลแบบตรงๆเลยอาจจะเป็นอะไรท้องฟ้าหรือหรือว่าท้องทะเล
อืม อืม
คืออาจจะเป็นศาสตร์วิชาขั้นสูงอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งข้อมูลเนี่ยน้อยมากเลยแต่เขานะครับมีการบันทึกไว้บางส่วนว่าเป็นศาสตร์ที่พูดถึงดวงดาว
อืม
อ่าพูดถึงราศีพูดถึงการเอ่ออาจจะเป็นไกลๆโหราศาสตร์ที่มีวิชาอาคมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวโยงด้วย
อืม ๆ
เจ้าชายรามเทพเนี่ยก็ได้สำเร็จวิชาจตุคามศาสตร์ขั้นสูง
อืม
อ่าแล้วก็ปฏิญาณตนแน่วแน่ว่าเราเนี่ยจะอธิษฐานจิตเป็นพระโพธิสัตว์
อืม
ตัวอย่างของท่านที่ท่านอยากเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย
ค่ะ
นี่ย้อนกลับอีกนิดนึงนะณสมัยก่อนนู้นเนี่ยมีพระโพธิสัตว์รูปหนึ่งที่โด่งดังมากพระอวโรกิเตศวรโหเป็นไง
อืม
พูดแล้วขนลุกไหมรู้จักไหมพระอวโรกิเตศวร
สู้เลย
รู้จัก
พระแม่กวนอิม
ใช่
อ่า
นั่นย้อนไปโหนานมากถ้าเรารู้จักพระแม่กวนอิมประชาชนทั่วไปเนี่ยเอาว่าอายุที่รุ่งเรืองเลยนะที่รู้จักพระแม่กวนอิมได้ก็ต้องไปต้องไปดูไซอิ๋วอะ
อา อา
โอ้โห
ต้องย้อนไปดูไซอิ๋ว
ผ่าน ผ่านเรื่องราวตรงนี้
เห็นภาพเลย
ต้องอ่านเรื่องราวดูว่า
มาอยู่ ผ่านมาอยู่
ต้องพาไปดูไซอิ๋วว่าถึงแล้วอ๋อพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยคือแม่กวนอิมท่านเป็นใครมาไงเนี่ยเรื่องเนี้ยหลายหลายพันปีที่ผ่านมา
อา ค่ะ อืม
องค์เจ้าชายรามเทพเนี่ยก็ปฏิญาณตนแน่วแน่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องใช้คำว่ามีไอดอล
อืม
มีไอดอลพระโพธิสัตว์รูปองค์หนึ่งก็คือพระอวโลกิเตศวร
อืม
ที่ทางศรีลังกาเนี่ยเขามีความเชื่อมากและทางศรีลังกาเนี่ยเขาเรียกว่าพระส่วนมากหรือผู้ปฏิบัติธรรมส่วนมากชอบตั้งจิตแน่วแน่ในการเป็นพระโพธิสัตว์
อืม
เพราะเชื่อว่าเป็นการสะสมบุญบารมีที่ดีที่สุดในการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ค่ะ
เจ้าชายรามเทพก็เลยปฏิญาณได้ว่าเราจะขออธิษฐานตัวเราเป็นพระโพธิสัตว์
ค่ะ
โดยใช้ศาสตร์วิชาจตุคามศาสตร์ในการช่วยเหลือทุกคนปกปักคุ้มครองรักษา
อืม
หลังจากนั้นผ่านมาท่านใช้ศาสตร์วิชานี้ดูแล จนทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยยกย่องท่านจนเรียกท่านว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพหรือองค์เจ้าชายจตุคามราม
อืม
รามเทพ
รามเทพ
เทพอ่า
อืม
อันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องเล่า
อืม
ความเป็นมาขององค์พ่อจตุคามรามเทพ
ค่ะ
อ่า แล้วยังมีเรื่องที่สองอีก
อืม
เขาเชื่อว่า มีเจ้าชายสององค์ อ่าเหมือนในเปิด เปิดในรูปที่เป็น
ค่ะ
ไม้แกะสลักสององค์ อ่าไม้แกะสลักสององค์ ขึ้นรูปศัตรูให้ ให้ดูหน่อยเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
ที่มาช่วยปกปักคุ้มครองรักษา ประชาชนชาว ศรีวิชัยสมัยนั้นนะครับ องค์พ่อท่านหนึ่งอ่ะชื่อองค์รามเทพ
ค่ะ
อ่าอีกองค์หนึ่งเนี่ย ไม่ได้ชื่อว่าท่านองค์จตุคามนะ แต่มีการบันทึกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านชื่ออะไร ขัตตุเทพอ่าประมาณเนี้ยอ่าประมาณเนี้ยแล้วเขามีความเล่าว่าทั้งสองท่านเนี้ยก็
อืม
ช่วยเหลือประชาชนจนถูกยกย่องจึงเรียกคู่มาคือภาษานี่ก็ขยับมานิดนึง
อ่า
อืม
เพี้ยนมานิดนึงเป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพ
ตุคาม
อืม
นะ อันนี้คือเรื่องเล่า
ก็คือเป็นการรวมชื่อกันของทั้งสององค์
คือต้องบอกว่าพอเวลาเนี่ยมันย้อนไปนานปุ๊บเนี่ย มันมีแต่เรื่องเล่าที่เล่าปากต่อปากรุ่นสู่รุ่นบางทีคำพูดหรือภาษาในการสื่อสารเนี่ยหรือชื่อเนี่ย
ครับ
มันอาจจะถูกเพี้ยนไปตามยุคตามสมัยถูกไหม
อ่าใช่
อืม
เราไม่รู้ว่า จุดกำเนิดหรือต้นตอจริงๆขององค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยเป็นมายังไงแต่อันเนี้ยผมมีข้อมูลอันหนึ่งนะโดยอาจารย์บัณฑิตนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งเลย
ค่ะ
ท่านได้บันทึกเรื่องหนึ่งไว้น่าสนใจมากเขาบอกว่า ศิลปะที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ตามประเพณีศรีวิชัยเนี่ยองค์จตุคามรามเทพเนี่ยหมายถึงดวงวิญญาณแห่งอดีตบูรพกษัตริย์
อืม
อืม
ที่เคยปกครอง ศรีวิชัย ซึ่งทรงฤทธิ์อำนาจเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยบารมีธรรมสิบประการ
ค่ะ
ก็แทบจะเป็นองค์พระโพธิสัตว์แล้วนะครับ
ครับ
และท่านยังได้บันทึกต่อไว้ว่าเนี่ยในช่วงนั้นนะครับก็มีการสถาปนาขึ้นแล้วก็ ใช้ ทั้งสองท่านเนี้ยเป็นเหมือนตัวแทนเป็นเหมือนตัวแทน บรรพบุรุษ
อืม
ที่เป็นบูรพกษัตริย์ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ที่ช่วยปกปักคุ้มครองรักษาดินแดนศรีวิชัยมา
ซึ่งผมก็เคยได้ยินนะว่าองค์รามเทพเนี่ยเขาว่าเหมือนพระนารายณ์เนี่ยก
อืม
อ่า
ลับมาจุติ
ใช่
อืม
อ่าเป็นองค์เทพที่คอยปกปักดูแลรักษาเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
อันเนี้ยถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ยนะต้องย้อนกลับไปอีกเรื่องเลยนะเพราะว่าคำว่าจตุเนี่ยคือสี่
โอ้โห ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นศาสนาพุทธทางฝั่งเราอ่าเถรวาท
อา ค่ะ
นะเขาเรียกว่าเถรวาท จะหินยานหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีความเชื่อว่ามีสี่จตุโลกบาท
มาอา อืม
ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาศาสนาถูกไหมแต่ละทิศแต่ละ
อือฮึ
อ่า
แต่ละทวีปถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ มันก็มีบันทึกอีกอันหนึ่งกันว่า พงพ่อจตุคามรามเทพเนี่ยก็เหมือนกับองค์สี่จตุโรคบาทนะที่
อืม เป็น หนึ่งใน สี่ หรือว่าเป็นรวมทั้ง
เอาอย่างนี้ เราเนี่ยไม่กล้าพูดแต่เอานี่เป็นความคิดเห็นเราแล้วกัน
อา
เราเชื่อว่า องค์จตุโลกบาทเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียว ก็คือสี่ท่านนี้ทีนี้สี่ท่านนี้ไปอยู่ใน
อืม
ศาสนาพุทธทางด้านจีนก็มีอีกชื่อหนึ่งถูกไหม
อืม ค่ะ อืม
อ่า
อ่าไปอยู่ศาสนาพุทธทางฝั่งไทย
อืม
ก็มีอีกชื่อหนึ่ง
อีกชื่อหนึ่ง
ค่ะ
อ่า ไปอยู่ทางพุทธที่เป็นมหายานก็อาจมีอีกชื่อหนึ่งอะ
อา
ทางญี่ปุ่นเนี่ยพุทธทางญี่ปุ่นก็มีสี่จตุโลกบาท ชื่ออะไรมีองค์หนึ่งชื่ออะไรอะไรฟูกุฟูกุไดอะไรทุกอย่างเนี่ยแต่ถ้าเรารวมภาพทั้งหมดแล้วก็คือสี่องค์เดียวกันเข้าใจปะ
อืม
สี่องค์เดียวกันประเทศจีนที่เรารู้จัก จตุโลกบาทก็จะมีใครที่เรารู้จัก ชัยเซียงเอียหรือเปล่า ที่อยู่ในสี่จตุคือเป็นเป็นยักษ์เหมือนกันหมดทุกที่เนี่ยก็จะเป็น
อืม อืม
เป็นพญายักษ์ใหญ่ อ่าเป็นเทพองค์ใหญ่สี่องค์ที่ปกปักคุ้มครองรักษาดูแล ต้องใช้คำว่าดูแลพุทธศาสนานะแต่ละทวีปแต่เมื่อก่อนมันคือชมพูทวีปไง
อืม อืม
อ่าชมพูทวีปนี่มันกว้าง
นะ
กว้าง
มาก
โอ้โหกว้างใหญ่ไพศาล
ถูกไหม มันรวมอินโดงอินเดียศรีลังกาทิเบตเนปาลไทยลาวกัมพูชาคือทั้งหมดเนี่ย
ใช่ ๆ
นะมันใหญ่มากทาง
ยังไม่ได้แยกย่อยเป็นประเทศครับ
ทาง ทางฝั่งเราเนี่ยเรียกว่าสุวรรณภูมิ
อืม
สุวรรณภูมิเนี่ยก็จะมีหนึ่งในจตุโลกบาทดูแล
อืม
ก็คือ เรียกภาษาไทยทุกคนรู้จักก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า องค์จตุคามรามเทพเนี่ยเป็นไปได้นะที่ท่านก็จะมีสี่หน้าเห็นไหมสี่ทิศ
อา
ครับ
จัตุเนี่ยแปลว่าสี่อยู่แล้วถูกไหมจัตุนี่แปลว่าสี่อาจจะเป็น องค์จตุโรคบาท
อืม
ก็เป็นไปได้อันนี้ฉันว่าเป็นไปได้เพราะเรื่องเล่าและตำนานมันมีมันมีเยอะมันมีแบบโอ้โหลึกลับซับซ้อนเพราะไม่มีการบันทึก
อืม
ที่รู้สึกยังไงกับกับเรื่องนี้อ่ะ
จริงๆอ่ะคือเชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ศรัทธาอยู่แล้ว แค่เราได้เข้าไปไหว้แค่แบบครั้งหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกเหมือนอย่างที่น้องบอกว่าเออมันบรรยากาศหรืออะไรต่างๆนานามันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมนต์อะกับความขลังที่อยู่ข้างหน้าเราอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
เราว่ามันไม่มีมีไม่กี่สถานที่นะที่เราเข้าไปแล้วจะจะอิน
อืม ครั้ง
ถูกไหม
มีอีกที่หนึ่งที่กรุงเทพที่ทิพย์รู้สึกว่าทิพย์แบบโอ้ยเข้าไปแล้วขนลุกแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบต้องมนต์มากเลยคือวัดพระแก้วพระสยามเทวาธิ
อืมอืม
อืม
ราชอืม
อืม วัดพระแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจนะ
แต่เรายังไม่ต้องแวะพระแก้วก็ได้
รวมถึง ไม่ไม่รวมถึงองค์นี่เราจะย้อนนิดนึงว่าองค์พระสยามเทวาธิราชก็เหมือนกัน
อ่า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 
อืม
ทีนี้ถ้าเรามองถ้ามองมุมเมื่อกี้นะเมื่อกี้มีบันทึกไว้อย่างหนึ่งว่า
อ่า ค่ะ
องค์พ่อจตุคามรามเทพที่เขาเรียกกันเนี่ย
อืมอืม
ครับ
ก็เป็นตัวแทนของบูรพกษัตริย์ถูกไหมในอดีตนะรู้ไหมว่าองค์พระสยามเทวาธิราชเนี่ยก็เช่นเดียวกันบางคนเข้าใจผิดนะว่าพระสยามเทวาธิราชเป็นเป็นเป็นพระ
อืม ค่ะ
อ่า
อ่าฮะค่ะ
เป็นเทวดาที่รวมเหล่าอดีตบรรพชนบูรพกษัตริย์ของสยามประเทศเหมือนกัน
อืม
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยพอเรื่องราวเรามันเชื่อมโยงกันอ่ะมันจะมีข้อบทวิเคราะห์ได้ว่าเอ๊ะเรื่องไหนนะมีโอกาสที่จะเกี่ยวโยง
อืม
ค่ะ
อ่าให้องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยดำเนินเกิดขึ้นอ่า
อืม
แล้วยังมีอีกหลายเรื่องราวนะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเข้าไปสู่เรื่องราวหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเริ่มรู้จักองค์พ่อจตุคามรามเทพแล้ว
อ่ะ ค่ะคือคือท่านดังมาตั้งแต่ในยุคนู้นมาจนถึงปัจจุบันหรือว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ดังแล้วก็อาจจะแบบอ่ะเงียบไปแล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ดังขึ้นมาอีกหรือยังไงอะคะ
เรื่องราวเนี่ยนะครับที่เมืองนครเนี่ยมียุคของความเฟื่องฟูอลังการ
ค่ะ
ทุกอย่างคือ perfect ดินแดนประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขสงบเรียบร้อยมีกินมีใช้อยู่แบบดีอะนะแล้วก็มีอยู่ช่วงยุคหนึ่งจะใช้คำว่ากะลียุคเลยก็ได้คือแย่โรคระบาดเศรษฐกิจการปกครองบ้านเมืองประชาชนเขาเรียกว่าเดือดร้อนทุกหย่อมย่า
อืม อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะเริ่มตั้งศาลหลักเมืองเนี่ย
ค่ะ
ศาลหลักเมืองเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีตั้งแต่อดีตแล้ว
อืม
มีตั้งแต่อดีตนานมาแล้วนะครับแต่มีการตั้งศาลหลักเมืองครั้งแรก
ค่ะ
ครั้งแรกจึงทำให้เกิดการสมโภชศาลหลักเมืองหรือทำศาลหลักเมืองใหม่ครั้งที่สองที่ทำให้ประชาชนคนไทยทั้ง
ค่ะ
ใช่
ประเทศเนี่ยรู้จัก
รู้จัก
อืม
คือครั้งแรกเนี่ยเขามีความเชื่อว่า การตั้งศาลหลักเมืองเนี่ย ใช้ใช้ความเชื่อนะอันนี้เป็นเป็นความเชื่อที่เล่าสู่กันมาว่า ผู้ที่ตั้งศาลหลักเมืองครั้งแรกเนี่ย
อืม
อาจจะโดนหลอก หรือโดนคนเนี่ยใช้คำง่ายๆนะโดนวางงาน
อืม
คือวางศาลหลักเมืองวางเสาหลักเมืองแล้วแบบ ผิดพิธีกรรมผิดผีบรรพบุรุษ
ผิดดวงเมือง
ผิดดวงเมืองผิดต่อองค์บูรพกษัตริย์
ยังไงอ่ะ
ก็ ใช้ใช้ภาษาง่ายๆเราไม่รู้หรอกว่าพิธีกรรมเนี่ยอาจจะต้องทำหนึ่งถึงเก้า
เช่น เออ ค่ะ
อาจจะต้องเอาดวงเมืองมาประกอบกับดวงบูรพกษัตริย์อะไรก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
มีการแก้มีการทำใหม่ทำให้ดวงเมืองกับ เหล่าวิญญาณบูรพกษัตริย์รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่แต่ละสถานที่เนี่ยไม่สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ได้
อ๋อ
อ่าถึงถึงขนาดนี้ ถึงขนาดนี้เลย
เข้าใจง่ายๆก็เหมือนแบบว่าการตั้งศาลหลักเมืองขึ้น
อ๋อ
แบบผิดฤกษ์ผิดยาม
อืม
ค่ะ
ผิดดวงเมืองไม่ได้ดูโหราศาสตร์ก่อน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เมืองเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีความเจริญเท่าที่ควรจะเป็น
อืม อ่าแล้วแล้ว
อืม
อย่างเราเนี่ยถ้าถามเราว่าเอ๊ะ เราจะเป็นคนตั้ง เสาหลักเมืองเนี่ย
อืม
เราก็ต้องปรึกษาโหราศาสตร์
ใช่ครับ
ปรึกผู้เชี่ยวชาญถูกปะ ฉะนั้นเราไม่รู้ในสมัยนั้นนะว่าการปกครองอาจจะมีการแข่งแย่งชิงอำนาจหรืออะไรกันอยู่ ทำให้การตั้ง เสาหลักเมืองตอนนั้นน่ะ ไม่ประสงค์ดีใช้คำนี้
แล้วตอนนั้นมีการแก้ไขยังไงอะคะ
ยังไม่แก้อ่า
อืม
ยังไม่ได้แก้ทำให้เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย อาจจะอยู่ในสภาวะที่
ทรุดโทรม
แย่ทรุดโทรมไม่ดีเป็นเมืองที่
อ่า
ไม่ค่อยมีผู้คนไป
อืม
ไม่ค่อยมีใครไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไม่ค่อยมีผู้คนรู้จัก
อืม
จนกระทั่ง พลตำรวจตรี ขุนพันธลักษณ์ราชเดช
อืม
ต้องบอกว่าเป็นผู้ ก่อกำเนิด องค์พ่อจตุคาม แล้วก็ช่วยบูรณะ ประกอบพิธีกรรมการทำเสาหลักเมืองใหม่เกิดขึ้น
แต่นั่นหมายความว่ามันกินเวลายาวมากเลยนะ ถ้าเกิดเท่าที่ฟังอ่ะมันใช่
ใช่
มันคือการกินเวลายาวมาก
ก็ก็
คือตั้งแต่ที่ตั้งครั้งแรกคือโดยที่เราไม่รู้เลยว่าในตั้งเอ่อใครเป็นคนตั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็ยาวมาจนถึงเพราะว่าเราเพราะว่าทิปเองก็ทัน
อืม ใช่มัน อืม อืม อืม
ในยุคของขุนพันธ์
ใช่อืม
นึกออกไหม น้องก็ทันแต่ว่าน้องอาจจะเล็กเออเพราะฉะนั้นกินเวลายาวมากเลยนะ
อืม ก็ ก็ถามว่าวันนี้ ตัวเราเองเนี่ย
อ่า
ถามน้องวัดเนี่ยง่ายที่สุดเลย ถ้าไม่มีองค์พ่อจตุคามอยู่ในวงการพระนะ
ครับ
จะรู้จักนครได้ไง
ใช่
อ๋อ
มีแต่ชื่อไง มันจะได้ยินแต่ชื่อแต่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ไม่เคยไปนะ
อ่า
ไม่รู้จะไปทำไมไม่รู้จะไปเพื่ออะไรคือ
เพราะเทียบกับไอ้ไข่ไม่ได้เพราะไอ้ไข่เพิ่งมาดัง
ไอ้ไข่เพิ่งมา
อ่า
ทุกอย่างเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่าว่าทุกอย่างเนี่ยกลับมาบูมเนี่ยในช่วงที่
อืม
มีการเปลี่ยนดวงเมืองแล้วก็ทำเสาหลักเมืองใหม่แล้ว
อ่า
อืมโดยโดยโดย
จึงทำให้
จุดเริ่มต้นของการที่ทุกคนเนี่ยรู้จักวัตถุมงคลเนี่ย
อืม
จุดเริ่มต้นในการมีวัตถุมงคลขององค์พ่อจตุคามเนี่ย
อืม
เริ่มต้นจากจุดเนี้ย
อืม
อืม
ขุนพันธลักษ์เนี่ย
อ่า
อ่า
อ๋อแสดงว่าในตอนนั้นคือท่านเป็นคนที่ทำพิธี
คือ
เองเงี้ยเหรอ
เรื่องเนี่ยมันละเอียดกว่านั้นอีกต้องบอกว่าการบูรณะศาลหลักเมือง
อ่า อ่า
เริ่มจากการจะไปจับหวยเถื่อน <laughs> อ่ะเป็นไง
หวยเถื่อน
เริ่มจากการจะไปจับหวยเถื่อน
เรื่อง เรื่องน่าติดตามมากแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายเรื่องที่เราอยากจะถามเราอยากจะรู้เพราะว่าโอเคเราอาจจะทันในช่วงกลางเราไม่ได้ทันตั้งแต่ตอนต้นไงนึกออกไหมเราอาจจะทันในช่วงกลางแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่เราอยากจะรู้ว่าว่าตอนต้นมันเกิดขึ้น
อ่า อืมอืม ใช่ อืม อืม
ว่าเฮ้ยมันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรแล้วจึงทำให้คนประชาชนทุกคนรวมไปถึงชาวต่างชาติรู้จักจังหวัดนครศรีธรรมราชมากยิ่งขึ้นได้ยังไง
นั่นต้องอย่างนั้น
อืม
เออ
อ่าอันนี้เรื่องจริงนะครับ
แต่วันนี้เราจะรู้ทั้งหมด
แต่
วันนี้นะครับเราหมดเวลาแล้ว
อืม
อ้าว
ก็ต้องติดตามในช่วงหน้าอ่ะไม่ใช่สิในเทปหน้า
<laughs> อ่า อ่ะ เราเนี่ยเดี๋ยวติดวันนี้วันอังคารนะครับเราไปติดตามต่อในวันพฤหัสบดี
อืม อ่ะ อ่า
เวลาเดิมครับสองทุ่มถึงสามทุ่มสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมทุกช่องทางนะรวมถึงนะครับทุกท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ วี หก ออนไลน์
ค่ะ
เพื่อดูเทปย้อนหลังดูรายการย้อนหลังได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Play Store App Store นะครับ
อ่า
ท่านใดชมทาง Facebook YouTube นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้รายการพุทธคุณด้วย
ใช่ชื่อ
ครับ
ชื่อเดียวกัน
รายการพุทธคุณทุกคนเจอพุทธคุณจะเจอเลยแต่ถ้าไปทาง
อ่า อ่าโอเค
Facebook เนี่ยนะครับท่านสามารถ search ได้ว่า V6 TV อ่า
ทีวี
Facebook นะ
YouTube ก็เช่นกันชื่อ
ใช่แล้ว
ครับ
เดียวกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
อ่ะ
ท่านใดนะครับมีพระเครื่องนะครับอยากส่งมาให้ ผม และทีมงานใช้คำว่าทีมงานเพราะเราเยอะมากนะ
ค่ะ
ตรวจสอบ
ตรวจสอบนะครับแท้เก๊ราคาประเมินเท่าไหร่สามารถแบ่งให้เราเช่าบูชาได้ add ไลน์มาเลยครับ แอท พี ที เค หนึ่งหกแปด อ่า
ค่ะ
ฝากติดตามนะครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับองค์พ่อจตุคามรามเทพนี่แค่เริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ติดตามต่อครับวันพฤหัสบดีสำหรับวันนี้ครับน้องวัดเหนือดวง คุณทิพย์เหนือดวงแล้วครับผมโตบารมีสยามนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ